ไม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ได้
อีหยังสูเขาเรียกอะไรกันหรอ
คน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 ที่รู้มันหมองนะ
น้ำลาย
เอามาน่ารักทุกคน
ไม่ใช่ทำไมอ่ะ
น้ำลายตัวเองเลย
ไม่
เข้มปีเลยมันวะ
คุณแค่เอ๋ยยังอ่ะตัว
คุณไม่กินผักจริงเหรอ
รู้ได้ไง
เออไม่กินผักเหรอ
ก็กินอยู่ Love you
คันคอ
คิดว่า I love you มาแล้ว
ได้ยินว่าน้ำลายบี รักกันรักกันรักกัน
ที่ ไวเหรอ
อืม
ยังไงล่ะแบบเนี้ย
รักกันรักกันรักกันทำเงี้ย
อืม
เออเปิดเลยนะ YouTube อะเปิดไม่เป็นเนี่ยเปิดไม่ได้เนี่ยเป็น
อันนี้เป็นท่าประจำของ
เหี้ยอะไรวะ
คนหนึ่งเปิด
เรา ในเอ็มวี
ทำไม่ได้ คนตั้งใครอ่ะ
เวลาถ่ายรูปคือเราคิดไม่ออกไง
ก็บอกกูบอกว่าคนนั้นไงพี่จอมบอกแล้ว
อืม
นี่
เปิดไม่ได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเมื่อลอยจับหัวอีกแล้ว
เอาตัวครับดี
<laughs>
ลอยจับหัวอีกแล้ว
กว่า
พี่ดิวไง
นี่นี่
ไม่ผมได้รับอนุญาตแล้วจากที่นี่ผมขอแล้วนะโดด
ยังไม่อยู่
ผมไม่ของไม่กล้าเล่นหัวนะครับ
พี่ดิวเปิดได้อยู่
มาลอยจับหัวนี่นี่
search Google เอ้ยไม่ใช่มึงมึงโพสในเฟซอะ
ใช่ค่ะฟีโนฟีโนอยู่ในห้อง
ปีโนอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันก็ต้องฮักกัน
พี่นี่ได้ได้ดับของปีโนยัง
ดับไปเลย
เนี่ยมาก
ไม่ได้ไม่ได้
ยิ้มกับคนทันที
ได้แล้วไม่ใช่ ของปีโน
ไอ้ป้องมาปวดอ่ะ
ฟีโน่
เพราะว่าขาปวด
ฟีโน
เอาละใช่ไหม
เจ้ามาร์คและแอดหน่อย
เต้านี่มันอยู่ในในโลกของเราได้ยังไง
จ้องจ้องตากันหน่อยโอ้ยตายแล้ว
เต้าหยอง
อีนี่ต้องตรงเลยตัว ยินกับ
พี่ส่งรูปไปให้ยังยังเลยค่ะพี่ชิน
แต่ก่อนเต้าไม่มีนะ
มีนี่กูอยู่ไอ้เต้าบ้า
ไม่แต่ก่อน
แม่
ตอนนั้นยังไม่บูมเลย
แม่เปิ้ล coming soon อีกแล้วขอบคุณครับ
ก่อนก่อนที่มันจะมาหนู หนูว่างงว่า เต้าคืออะไรวะเจ้า
ไม่ค่ะอยู่กันเป็นสิบคนเลย
เจ้า
จุ่มนุ่มจุ่มนุ่ม
นะแป้วค่ะบายบายกล้องหน่อยค่ะ
ค่ะ กูก็ไง
ได้
กูไงอยู่
พวกเรานั่งกันอยู่แบบอบอุ่น
นี่
ฮะ
แบบนี้แหละ
เรื่องเลยทางเป็นถุงเรื่องแบบนี้
คนไม่กิน
ถุงถุงพันห้า
ชวนมาทุกรอบไม่
เนี่ย
นี่นะมาไม่ไม่เอฟซีขาย
เคยกินสักรอบ
มือไม่จังเติมเผ็ด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
จังเติมน้อเผ็ดนี่
นึกว่าพรุ่งนี้จะอยู่กันแล้ว
พูดอะไรอ่ะบ่นอะไรอ่ะ
นะมาไม่คิดหรอก
พวกพี่เหรอ
ใช่
ก็อ่านคอมเมนต์ไง
พันห้าของถุง
อ้าวมาร์คมีน มาร์คเป้วค่ะ
ไป
เห็นไหมเขานั่งด้วยกันเมื่อกี้ มาร์คเป้ว
จิ้มไปเนี่ย
แม่เปิ้ลขอบคุณครับ
พี่จะโดนด่าแล้วนะ
เห็นอะไร
เดี๋ยวไอ้เจ๋วก็คง
โคนไง
ไอ้มาเนี่ยมองเที่ยว
แล้วก็ทำงานไปดิไม่ต้องไปสนใจอะไรเขา
จะรู้ ว่า มาเกเลียนแกคอกแรกกัน
เอาเลย
ด่าเก่งจริงๆ
เข้าใจไหมคำว่าคอก
หน้าตาผมนี่แบบวิจารณ์กันแบบโอ้โห
มาบอกว่าคอกแรก
ทำไมอ่ะ
เยอะมาก
ถึงเราจะหน้าตาไม่ดีแต่จิตใจ
ก็คือเขาไหมเขาเรียก
ไม่
เราเดียวเขา
เขา
ไม่เคย ไม่เคยเขียนว่าแฮชแท็กหน้าหล่อที่สุดในโลกอะไรไม่
กลัวซาน
ไม่ได้แฮชแท็กแบบนั้นนะ
อ่าน
มาหรือวะ
แม่บอกว่า
ใช่แล้ว
คนคนชอบว่าหนูว่าทำไมชอบบ่นเหมือนป้า
พี่มีนพี่มีน อย่าเอานั้นมากของหัว
ฮะ
หัวชาร์จนะมันร้อนมากแล้วเพราะว่าเสียบตั้งแต่นานมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมหายไปแล้ว
สลับสลับ
อะไรหัว
เอาถอดหัวมาแล้วก็เสียบสาย
ไม่ได้ถูแต่ว่า
โอ้ตอนนี้ผมหายไปแล้วทุกคน
ชาร์จด้วย
เออปล่อย
อะไรนะ
นี่ไอ้นี่
ไอ้แกะนี่
ใส่สายชาร์จ
เอามันคือเปิดบ่ได้
มันเกิดกินนู่นนี่นะ มากินหรือไม่อ่ะ
เต้าอ้วน เต้าอ้วน เต้าปอบ